เอามาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับงัวทองครับสาวทองแหลกส่งพี่ได้พี่น้องบ้านดอนแดง ตำบลนาผือครับ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมาส่งคุณพ่อผู้โชคดีครับ หลังจากตามหามาหลายมือเจ้าของ <laughs> อยู่นี่เองครับบ้านดอนแดงครับ ตรงปกแน่นอนคุณพ่อมักหลายครับลงตรงๆอีลาลงตรงๆหูหูดอกเออลงมาลงมา มาค้ำคูณน้ำพ่อเด้อ ปุ่นน่ะทองใหญ่ๆครับทองแรกอย่างดีพุ่นนะปุ้ย แดงจึงครึงแดงจึงครึง อ้าวแบ่งปันให้คุณพ่อครับนี่ งามงามแห้งงามแห้งคุณพ่อมักแห้งนี่ สุดยอด สายสองก็ตามมาอยู่ <laughs> นี่งัวดีไว้ปัญหาหยัง บ้านดอนแดงครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไปเขาข้อเขาลักหาหมูตัวบัดนี้ หาหมูหาหมู หูกะหู แดงกะแดงสดกะสด หลานหน่อยนอนหลับครับเบาแห้งบ่ได้เด้หลานหน่อยสิตื่น บ้านคุณพ่อก็อยู่กว้างขวางดีครับหลังบักใหญ่พุ่นน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ที่คอก พอดีมีหมูอยู่ตัวหนึ่งครับเป็นหมูกันพอดี พุ่นหญ้าก็เต็ม พุ่นหญ้าหลายแห้งแถวนี้ อู้คือแม่ใหญ่แท้ละนี่ ท้องอยู่บ่พ่อ
ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
อู้สมพ่อใดครับ สมโตหรือสมเทียมนี่วะ
โตครับมันโตโตงัวมาแต่
เออ
มาติว
หุ้ยหุ้ย อู้แดงคือกันเด้นี่ เดี๋ยวบ่ตึงสิไล่ลูกให้เบิ่งครับ ชมจักหน่อย สิชมจักหน่อย หูหลายบ่อยากลุกสงสัยกินหญ้าอิ่มแห้ง
เขาเก่าออกจากเขาเก่าเขามากครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนพี่น้อง
ครับเจ็ดเดือน
นี่เบิ่งแน่
ลูกกระสอบ
งัวยังสดๆอยู่ตัวนี้ ท้องสองหรือท้องแรกพ่อ
ท้องท้องที่สองครับ
ท้องที่สองครับ
ว่าท้องที่สอง
เพราะว่างัวสดแห้ง ใหญ่ครับงัวแม่นี้นอนอยู่ท้องเจ็ดเดือน เดี๋ยวเพิ่นสิลุกโซ่อยู่ แถวนี้หญ้าหลายแห้งพี่ เหลือกินเลยหญ้าเพิ่น
เอาอย่างกินแล้วอย่างกิน
อ้าวบ่อึดหญ้ากินมันพอมึงดีละอีหล่าอุ้ย ดีคักดีคักมาอยู่นี่ พี่ รอกินหญ้าเลยเอามาคือกันเห็นหน้าตา <laughs> สัมพ่อได้มาอยู่นำกัน อีแตกบ่เปิดราคาบ่พ่อ
ที่แกยังใส่อยู่ครับ
ยังใส่งานอยู่เด้อ เพราะว่าน <laughs> เพราะว่านยังได้อีแตก <laughs>
ว่าอย่างนี้
ผู้เพิ่นหาอีแตกขายนำ <laughs> คันละหมื่นน้อยๆได้ขายก็ได้
งัวมันก็หลายตัวแล้วเนาะเพราะว่า
ว้ายผมเก็บไล่ออกเกือบสิหมดแล้วเด้อ มื้อนี้ให้บ่าวยันไปส่งบ้านฝางขอนแก่น อีเขาหลูบ มื้อเช้าก็ถ่ายให้เพิ่นสามชุด
เขาลุ้นเขาลุ้นกับรุ่นเก่าเลยเนาะ
เออถ่ายให้เพิ่นสามชุดอีเขาลุ้นน่ะบ่ทันได้ขายอยู่
งามอยู่งามอยู่
นี่มาหอดกินยาเลย นี่ โอ้คุณพ่อซื้อได้ดีแห้งได้นี่ <laughs> ว่าสิขายสองเลย
ที่แรกที่แรกเห็นเห็นเห็นสิบสี่บ่ที่แรกว่าที่สิบสี่เลยบ่ทันได้นี่
เออ สิบสี่เช้าสี่นั่นบ่
เท่าสี่
โอ้เช้าสี่เช้าสี่ละ
กับอันอันก็
เช้าสี่แล้วมาเช้าสอง
กับอัน ช็อกโกแลต
เออตัวนั้นก็งามปาดพี่น้องมันบ่น้อยเด้นี่ลูกมานี่ อุ้ย เบิ่งเนี่ยครับแม่บักใหญ่หนึ่ง ลูกออกมาคือสิเป็นตะเบิ่งเนาะเพิ่นน่ะเนาะอุ้ย
มาอยู่ก่อน
ใหญ่อีหลีครับพี่น้องงัวท้องสองได้นี่ครับท้องเจ็ดเดือน สนใจบ่พี่น้อง พ่อเปิดราคาอยู่บ่พ่อ คันคันใดราคาก็เปิดพ่อว่า
ยังอยู่ครับ กันได้ราคาก็
<laughs> เออ
เออ แต่ว่าอยู่ว่าอยู่
นี่เบิ่งครับ เอาอยู่บ่พี่น้อง หกหมื่นห้าเอาอยู่บ่นี่ <laughs> พอสิลดให้อยู่ดอก วางหกหมื่น <laughs> ใหญ่อีหลีเด้อครับ งัวท้องสอง ท้องเจ็ดเดือน สูงมันร้อยมันสิห้าสิบพุ่นวะสี่สิบบวกอยู่ดอกนี่ นี่ โอ้เกียร์ขี่คือกันครับ นี่ พอดีพอดีมันกันยุงกัดได้นำเด้ ขี่ท่าไว้ <laughs> โอ้แดงคักครับ หกหมื่นหานะครับหกหมื่นหาสนใจโทรมา สนใจโทรมา มาอยู่แหละพอขายคักๆแล้วหกหมื่นหาเนี่ย พี่หนาครับหน้าตาฮึกดี หูดีนะพ่อเนาะ
โอ้โหครับโอ้
โอ้หนังหนานี่ครับ ขั้นตะกี้ก็แสนขึ้นนี่ครับนี่รุ่นนี้ บ่รุดแสนในรุ่นนี่ ท้องเจ็ดเดือนปานนี่ สดนำ นี่ของบ่าวตึงกับบ่ขี้ลายเด้นี่ครับ <laughs> หน้างามคือกันเด้นี่ นี่หน้างามคือกันเด้นี่ มาอยู่นี่อาจสิใหญ่กว่านี้อยู่เพราะว่ามันมีหญ้ากินเนี่ยครับ เนื้อหนังก็สิแตกท้องก็สิใหญ่กว่านี้ ผมผมจะโทรสามสายครับมื้อนี้ตัวนี้โทรสามสาย ศรีสะเกษก็ให้กับไปบ่ได้คือเก่า <laughs> หลายรูป <laughs> มันไกล
ไปเลยที่เกียรติเนาะ
เออคันคันอยู่ไกลๆมาส่งให้อยู่ราคานี่ ผู้ขายก็บ่ได้หยังครับสิสิฟ้าวไปเกี่ยวข้าวครับตากข้าว งัวน้อยตัวหนึงมันบ่ยากดอกค้างไว้หั่นล่ะ เพราะว่ามันงามอยู่กะฮู้อยู่ซุมนั้นก็ได้ สนใจสนใจโทรมาเด้อพี่น้องนี่หกหมื่นห้า ท่านได้ขายแม่นบ่พ่อ บ่อยู่แล้วเนาะหกหมื่นห้าพี่น้องใหญ่อีหลีนะครับงามอยู่ พ่อว่านว่าบ่พ่อว่าน เอาไปประดับคอเข้าไว้ตัวนี้ <laughs> หกหมื่นห้า หกหมื่นก็สิขายเนาะพ่อเนาะ ท้องตั้งเจ็ดเดือนพุ่นน่ะ บ่ส่งได้เมาเองเด้อพี่น้องบ้านดอนแดงเด้ตำบลนาผือ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเพ่ หูพร้อมหน้าตาฮึกดี พอดีเอาเป็นหมู่กันครับนี่ของบ่าวตึงครับ คอกแบ่งโซนกันเรียบร้อย บ่สาดบ่ส้นกัน บ่สาดบ่ส้นกันคันงัวท้องระวังครับอย่าให้มันต่ำท้องกันต่ำไปต่ำมาอย่ามันแทงก่อนนี่สินะครับงัวท้อง เราต้องดูแลมันเนี่ยเอาคุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่พรตุมาครับ เพิ่นเอาหลานมั่ง นี่ โอ้ใหญ่แห้งใหญ่แห้งสุดยอดอีหลี สนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คุณคุณพ่อหยังก็ครับนี่
คุณพ่อประพันธ์
คุณพ่อประพันธ์ชื่อเล่นครับ
ซื้อพันธุ์ให้ซื้อ
นั่นใหญ่อยู่เด้
เออ
สุดยอดอีหลี พี่ อันนี้ก็มะขามครับ มะขามหวานหรือมะขามส้มกับบ่ฮู้ จัดส่งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดินทางกลับครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบๆครับ พี่ อาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวเดินทางกลับ สวัสดีครับผม